วันนี้พานางเอกมาให้คุณชมเลยค่ะ เป็นซิ่น จากจังหวัดสุโขทัยแท้นะคะ ซิ่นทำมือค่ะ สวยยาวนาน 20 ปีสีและลายสวยไม่เปลี่ยนแปลงครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอซิ่น 9 แถวจากจังหวัดสุโขทัยลายหมาวันค่ะ ต่อเชิงนะคะ ลาย 12 หน่วยตัดซึ่งลายนะคะ จกด้วยเส้นไหมค่ะ ยืนด้วยฝ้ายนะคะ เป็นไหมแกมฝ้าย หัวซิ่นนะคะมีการทอพิเศษ ขึ้นมาเลยสำหรับตัวซิ่นตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหัวซิ่นจะเป็น ได้อีกเกรดหนึ่งเลยค่ะ ผ้าอีกเกรดหนึ่งเลยมีความ หนาละเมียดละไมละมุนแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งแค่หัวซิ่นก็พิเศษแล้วนะคะ ไม่เท่านั้นค่ะ ฝีมือคนทอคนนี้นะคะ ดูการเก็บงานนะคะ เก็บให้เรียบร้อย ฝีมือคนทอคนนี้นะคะ มองใกล้ๆหรือ ได้สัมผัสผ้าไปเนี่ย ถือว่าเรียบละมุนมากๆค่ะ เป็นไหมแท้นะคะ เพราะฉะนั้นไหมแท้จะไม่ดีดไม่แข็งค่ะ ผ้าจะมีความนุ่มค่ะ ลายเครือวันหรือลายหมาวันนะคะ ยกริ้วสีทองค่ะ ตัวสีเขียวโบราณค่ะ เขียวนี้เป็นเขียวปีกแมลงทับอะค่ะ ซึ่งสวยกว่า ในรูปถ่ายที่ออกมาให้คุณเห็นนี่มากมายเลยทีเดียวนะคะ ผืนนี้ครูริน แนะนำแล้วก็การันตีความงามดูฝีมือค่ะ เนียบเรียบ ทุกเก็บได้ทุกรายละเอียดเลยค่ะ มีการบุผ้ากาวให้คุณแล้วเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ จบ ทั้งหมด 10 แถวพอดีนะคะ ที่ครูรินนับ ได้ไม่แค่นั้นนะคะ ความงามบริเวณเชิงนะคะ เชิงก็คือ มีการเก็บรายละเอียดที่ละเอียดที่สุดที่เป็นงานรุ่นดั้งเดิมนะคะ ตั้งแต่นกคุ้มนกคาบดอกหมี่ ดอกหมี่ก็มีการเก็บเล็กเก็บน้อย อยากให้คุณเห็นค่ะ งานนี้ละเอียดจริงๆนะคะ เดิมอยากเล่าว่าคนทออยากทอผ้าผืนนี้เก็บไว้ใช้งานเองค่ะ เนื่องจากวิกฤตโควิดอย่างนี้นะคะ จึงจำเป็นต้อง เอาซิ่นตัวนี้ค่ะออกขายนะคะ เนื่องจากจะเก็บไปใช้งานเองจึงดูแลงานอย่างดีที่สุดตั้งแต่หัวจรดเชิง สวยทุกองศางามทุกมุมค่ะ ผ้าแบบนี้ ไม่พอใจยินดีคืนเงินค่ะ ครูรินจะพาไปชมด้านหลังที่ต่อลายผ้าไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะการต่อนะคะ เราพยายามต่อให้ลายชนกันใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อให้คุณได้ผ้าสวยที่สุดในราคาที่ยุติธรรมค่ะ ผืนนี้ราคา 12,500 บาทนะคะ ย้ำว่า 12,500 บาท เป็นซิ่นตีนจกผ้าทำมือแท้จากขนเม่นไหมแกมฝ้ายค่ะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้ในหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น ทาง YouTube ค่ะ มีการรีวิวผ้าทุกวันนะคะ หรือทาง Facebook ก็ได้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ